สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะผมวันนี้เราอยู่กับช่อง I confirm นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการ จรวดกระดาษนั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนพับจรวดกระดาษที่เป็นแบบรุ่นคลาสสิกคลาสสิกแบบบินไกลๆนานๆเท่ๆแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะคะผมเรามาเริ่มกันเลยเนาะอย่างแรกเราก็จะพับให้มันตรงกลางก่อนทุกครั้งที่ผมพับผมจะพับตรงกลางไว้นะคะเพราะมันจะทำให้มันมีความเท่ากันแล้วก็มันจะทำให้ปีกเรา balance กันมากขึ้นนะคะผม แล้ววันนี้ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ผมจะมาแจก trick เป็น trick เล็กๆครับแต่มันเป็น trick ที่ทำให้ผม แต่นะพับจรวดอย่างนี้แล้วเวลาไปแข่งกับเพื่อนผมจะชนะตลอดคือให้จำง่ายๆว่า ยาวไกลใหญ่นานก็คือถ้าปีกมันยาวๆอะครับมันจะไปไกลแต่ถ้าปีกมันใหญ่ๆอะครับมันจะไปนานอ่านะครับ นี่แหละแค่นี้เลย ทริคง่ายๆเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพับต่อกันเลยเนาะ ผมพับมาอย่างนี้แล้วทุกคนก็น่าจะคิดออกแล้วนะครับว่าผมพับอะไรอยู่จรวดแบบร่อนนานๆรุ่นคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับผม อย่างนี้เลยเนาะ อ่า แต่แต่ว่าผมจะมีการปรับแต่งนิดนึงนะครับเพราะเวลาเดี๋ยวนี้เวลาผมพับผมจะไม่พับเป็นแบบหัวแหลมเนาะเพราะว่าถ้าพับเป็นหัวแหลมมันจะร่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเวลามันตกมันก็จะทู่เลยนะครับดังนั้นผมจะมีทริคในการพับจรวดอย่างนี้นะครับผม นะเดี๋ยวเราพับกันสองฝั่งกันเลย โอเคฮะ วันนี้คลิปนี้อาจจะจบไวหน่อยเนาะเออ โอเคครับผม นี่อย่างนี้เรียวๆเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วต่อไปนะครับเราจะเราจะกะขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วประมาณตรงนี้นะครับแล้วเราพับหัวตรงนี้เข้ามาด้านในครับ แล้วเราก็พับปิดอย่างนี้เลยนี่อันนี้คือสูตรของผมเลยนะครับเป็นแบบว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยใช้กันแต่ผมจะใช้ตลอดหลายคนก็ใช้ครับพวกที่เป็นเพื่อนๆของผมใช่ไหมเขาก็จะใช้กันเป็นเหมือนกันนี่อย่างนี้มันจะดีกว่าครับเพราะว่าพอหัวมันทู่ใช่ไหมครับพอเวลาเราพับใช่ไหมเวลามันตกเนี่ย เอ่อเวลามันตกมันจะไม่พังแล้วมันจะร่อนดีกว่าด้วยดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้ทำเจ้านี่แล้วถึงเราเป็นอย่างนี้เราร่อนไปมันจะหัวตกนะครับซึ่งวิธีการเพิ่มน้ำหนักด้านหลังก็คือพับเข้าไปอันนี้ควรพับน้อยๆนะคะไม่ควรพับเยอะคือถึงยังไงเราควรจะทำให้เวลาเราปาไปอะน้ำหนักมัน balance กันแต่เราต้องให้ข้างหน้าหนักกว่าเสมอเพราะถ้าเราพับเจ้านี่เยอะมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับมันจะเอียงตกอีกฝั่งหนึ่งแทนนะคะผมดังนั้นเราก็จะพับมาด้านหลังนิดนึงเพื่อให้มันมี balance มากขึ้นแต่ยังไงด้านหน้าจะต้องหนักกว่าเสมอนะคะผมนี่ฮะ เท่ๆเรียวๆอย่างนี้เลยแต่ถ้าใคร มีกระดาษที่มันเป็นแบบกระดาษอย่างเงี้ยนะใช้เป็นกระดาษที่ไม่มีสีไม่มีอะไรเลยจะดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าเพราะถ้าเป็นกระดาษสีมันจะหนักกว่าแล้วถ้าหมึกนิดเดียวมันก็หนักกว่าแล้วนะคะผม โอเคครับผม นี่ จบคลิปครับผมอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย